ก็สวัสดีนะคะกับชาว YouTube ชาวเพจของป๋าแสวงนะคะ วันนี้เสียงก็จะสั่นๆเครือๆเพราะมาเจอลูกทุเรียนที่แบบทำไมมันโตเร็วขนาดนี้มันเท่ากับขวด M150 ไหมใหญ่กว่าด้วยดูดิโห
ยอดเลยไหม
ใหญ่มากเลยป๋าดูป๋าจับดิป๋าลองกำปั้นมือลูกนี้ดิ
ครับสวัสดีครับ
นี่อ้าว
นะฮะวันนี้ก็ ช่วงบ่ายครับวันนี้20 26 27เนี่ย26
27
อ๋อ27แล้วเหรอโอ้โหเร็วมากเลย
27 27 มกราคม 2565
ครับเดือนเดียวเนาะ อันนี้นะครับดอกบานมาเดือนเดียว
ป๋ากำมือป๋าดิ
นี่ครับ กำไม่มิดแล้วนะครับ
กำไม่มิดแล้วโอเค
ฮะเขียวทุกลูกนะครับ
ลูกทุเรียน
ก็
คั่ว
จาก ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้โห
ใบนะครับสวยครับ ที่แรกเนี่ยก็อาจจะมีเชื้อราอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะคุยเรื่อง เชื้อราวิธีการดูแลลูกยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้อีกทีนะครับช่วงนี้เนี่ย นะครับอากาศร้อนนะครับก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเจ๊เหมียวเป็นไงบ้าง
โหมันโหป๋ามันแบบ
โตเร็วไหม
โตเร็วมากเลยอะแล้วทีแรกมันเหมือนไม่ค่อยมีทำไมมันเต็มต้นเป็นขนาดนี้เลยอะป๋า
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าแต่งเร็วมันจะลูกสวย
โอ้ย ถ้านับอันนี้200ลูกอะมันจะอยู่ได้ไหม
ได้ไม่มีไม่ร่วงเลยอย่างนี้มันโตเสมอหมดเลย
ไม่ร่วงเลยแล้วป๋ามีลูกค้าที่ว่าตอนเนี้ยรัดอ่อนลูกเขาเนี่ยแล้วมันร่วงมันความหมายว่าไงเนี่ย
ช่วงนี้ก็กำลังจะเริ่มแตกใบนะครับ
ถ้าแตกใบร่วงใช่ไหม
นี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะเริ่มแตกใบเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้าแตกใบมาอย่างนี้นะครับพลังงานเราก็ยังไม่เสียนะครับ
แตกใบแบบไหนแบบนี้
แต่เดี๋ยวถ้าแตกใบออกมาอย่างนี้ฮะกำลังเริ่มแตกแล้วครับ แต่แตกเวลาแตกเนี่ยครับเขาก็จะแตกทั้งสวนแล้วครับผมดูสภาพแล้ว เพราะว่า จากเราทำสารมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหากันยา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรา5 เดือน สุดยอดเลยครับ5 เดือน
5 เดือน
5 เดือนเนี่ยเราจะรู้เลยครับ5 เดือนทุเรียนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อนุฉายใบทั้งหมด5 เดือนเนี่ยยังใบไม่แตกเลยนะครับก็จะมีแตกมาก็
ไม่แตกเลยนะ
เล็กน้อยตรงนี้มาตรงนี้ใกล้ๆก่อน
เพราะว่า อ้าวให้ป้าให้หนูฉาย
เดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจ
โอเค แสงมันส่องอะป้า
ถึง แตกมาเนี่ยนะครับ
แสงมันส่อง
มันก็อาจจะ แตกมาเล็กๆน้อยๆนะครับมันอาจจะไม่เยอะเดี๋ยวเราเดินมาดูต้นอื่นบ้าง
โอเค เดิน
นะครับตอนนี้ก็โอ้โหทุกต้นนะครับสวยครับ
โห ขนาดต้นนี้โดนลมนะ
เขียว
ใบหายไปครึ่งต้น
อันนี้หายครึ่งต้นนะอันนี้
โดนลมต้นนี้โดนลมแต่ว่าป่าก็สแลมมากั้นแล้ว
ขนาด นี่
เห็นกันทีแรกลูกค้าบอกมาไม่มีใบเลยเนี่ยตอนนี้แต่มีลูกนะคะมีลูกนะคะ
ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันต้นนี้กันดีกว่า ทุกต้น
ทุกต้นเนี่ยป้า
ต้นครับ
ทุกต้นอุ้ยสวยมากอะทีแรกมองเหมือนไม่ค่อยมีลูกเลยอะแต่ตอนนี้ลูกแบบ
เราได้ใบแล้วตอนนี้เรามาได้ใบตรงนี้
โอ้โหเยอะมาก
ทางนี้เลยทางนี้เลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวตามป๋าไปดูกันหนูว่า
ครับตอนนี้ เราจะคุยกันเรื่องยานิดหน่อยนะครับ
อ่า
เพราะช่วงนี้ครับ
โอเคแสงได้
ถ้า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเราต้องตรวจตราทุก3 วัน นะครับ3 วันเนี่ยครับวันนี้ผมก็วันที่3ที่4ผมก็จะต้องเข้าสวนเหมือนกัน นะครับ เพื่อมาดูอะไรครับมาดูใบฮะใบอ่อนเป็นยังไงมั่ง ใบอ่อนคือพัฒนายังไงอันนี้ผมพ่นยาได้ไป2 วัน
หุ้ยทำไมใบของเรามันบิดเลยล่ะป๋ายาเรามันดีเนาะ
อันเนี้ยเรายาของเราเนี่ยเราพ่นชุดสุดยอดผล
สุดยอดผล
นะตอนเนี้ย เราพ่นชุดสุดยอดผลเนี่ย จะเห็นเลยครับผลเนี่ยจะสวยงามมากครับดูฮะ
เออเขียวแบบ
เรามาถ่ายครับ
อุ้ยลูกกลมมากเลยอะ
นี่ฮะ บางคนก็บอกว่าใส่8 24ไม่ได้นะครับบางคนก็บอกโอ้ยต้องใส่ เร่งลูกบางคนก็ใส่สูตรเสมอ นะครับเราไม่รู้จะเอาสูตรใครเอาอย่างนี้
โอ้อันนี้ลูกเบลอเลย
นะครับอ้าวของผมใครอยากรู้ไหมฮะใส่สูตรอะไรครับ ผมใส่8 24 24มาตลอดนะครับ5 เดือนนะครับ ตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา6 เดือนนะครับ ผมใส่8 24มาตลอดนะครับ2 เดือน1 ครั้งเดือนครึ่ง1 ครั้ง นะครับใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับดูลูกเรานะครับนี่ ดูตรงนี้เลยอาจารย์เหมียวฉายตรงนี้หน่อย ลูกเขียวเข้มสวยนะครับแล้วก็ทรงยาวนะครับ นะผมบอกเลยว่าปกติเนี่ยเราทำสารเนี่ยขั้วก็จะสั้นๆจะไม่สวยอย่างนี้นะครับของเราสวยมากนะครับเนี่ยทุกลูกนะครับทุกต้น นะครับฉายไปเลยเนี่ยทุกลูกนะครับแล้วก็เขียวเข้มนะครับ ผมบอกเลยว่า สูตรของเรานะครับผมบอกเลยว่าใครก็ทำสู้เราไม่ได้ นะครับเพราะว่าเรามีสูตรดีนะครับ พูดว่าสูตรดีก็คือของดีครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ลูกสวยทุกลูกนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเดินฉายไปนะครับ
แล้วก็
แต่ช่วงนี้นะครับมันจะแตกใบมาอย่างนี้นะครับ
รัดอ่อนป๋าทุเรียนรัดอ่อนบอกเทคนิคหน่อยเทคนิค
สังเกตไหมครับเวลาผมแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ แตกมาก็จริงนะครับของผมจะแตกและบิดอย่างนี้
ป๋าแล้วที่เป็นลาดำๆอย่างนี้คือ
อันนี้
ลาดำหรือว่าตัว
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเวลาดูแลช่วง ที่เป็นลูกแล้วจะต้องดูแลฉีดยาอะไรบ้างนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมดำๆเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ เราจะฉีดยานะครับช่วงนี้นะครับผมจะบอกเลยว่า1นะครับอาหารเสริมนะครับ สุดยอดผล แล้วก็ปุ๋ย
5 25 30
5 25 30แล้วก็ EV 3 ตัวเท่านั้นนะครับ
อีเว
ไม่ต้องเอาแมกนีเซียมใส่สังกะสีใส่
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
052อะไรก็ไม่ต้องใช้นะครับของเราเนี่ย
เปลืองตังค์
เสียตังค์เปล่าๆครับ
เสียเที่ยวเดียวที่
นะฮะ
เสียเที่ยวเดียวเลย
ของเรา3 ตัวนี่จะได้น้ำ1,000 ลิตรเลยนะครับ
ที่ไหนก็ต้องเสียเหมือนกันน่ะ
แล้วก็ใบแก่ออกมานะครับพอแตกยอดมาปุ๊บก็จะแก่อย่างนี้นะครับอย่างนี้เลย
เออมันบิดเลยเนาะของเราอะเนาะยาเราอะ
นะครับ เนี่ยอาหารดีนะครับผมบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ใส่ยาคาเบนเข้าไปนะครับง่ายๆนะครับ คาเบนจะกันยา ลาน้ำค้างลาแป้งลาอะไรก็แล้วแต่มันป้องกันครับ เสร็จแล้วเนี่ย ช่วงเป็นลูกเนี่ยนะครับ มันจะมีลาใบจุดอย่างนี้นะครับนี่ดูสังเกตเนี่ย นี่ฮะใบจุดนะครับ
เป็นแบบไหนลาใบจุด
เนี่ยลาใบจุดอย่างนี้นะครับ
เราก็เป็นเหมือนกัน
เป็นนะครับไม่ต้องตกใจ เราก็ใส่ copper ลงไปนะครับ จะดูแลใบ copper เนี่ยเขาก็เปรียบก็เหมือนกับสังกะสีนะครับเขาจะช่วยสังเคราะห์แสงให้เราด้วยนะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยใบเราเนี่ยจากใบซีดๆนะครับ ก็จะกลับมาเป็นใบเขียวเข้มนะครับ ลูกก็จะสวย นะครับ ดูลูกฮะเราถ่ายที่ลูกได้ว่าลูกเราสวยครับ อย่างนี้นะฮะ ฉีดทุก10 วันนะครับ เราก็จะได้อะไรครับ ได้ลูกที่สวย ใส่เพี้ยหอยเพี้ยแป้งยาอะไรก็แล้วแต่ยาอะไรใส่เข้าไปไม่ต้องช่วงนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าเสียดายผมบอกเลยทุเรียน รุ่นนี้ผมบอกราคาเท่าไหร่ก็ได้ ตอนนี้นะครับ เขาราคาไม่ต่ำมา200อยู่แล้ว ถ้าคุณขาย180หรือ180หรือ190เนี่ย ผมบอกเลยมีเท่าไหร่เขาก็ซื้อหมด นะครับ ปีนี้ราคาที่ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ เอางี้กันผมตั้งแต่ทำทุเรียนมา ผมไม่เคยขายในโล200เลย นะครับ เป็นอะไรปีนี้ปีที่ ต่างเราทำทุเรียนมาก็ราคาก็จะขึ้นมาเรื่อยนะครับ
40เริ่มต้นเลย
ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่โล60 50 60 70 บาทก็ดีใจแล้วนะครับ จาก70 80ขึ้นมา100ก็ดีใจแล้วนะครับ มา120โอ้แพงมากนะครับ ขึ้นมา103 104 105โอ้ดีใจมากครับ ปีนี้กระโดดขึ้น200เลยครับโอเคนะฮะ200เนี่ยเราก็ดีใจแล้วครับ อันนี้เราไม่ต้องเราพูดถึงราคานะครับ
ป๋า
แต่วิธีการทำ ถ้าเราไม่ฉีดยาให้ครบ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเราขี้เหนียวยา ผมบอกเลยต้นนี้เนี่ย ถ้าลูกสวยอย่างนี้ผมลงกล่องส่งนอกเลยทุกลูกนะครับ แต่ถ้าเพี้ยหอยเพี้ยแป้งกิน เชื้อรากินทุกอย่างกิน ราคาตรงนี้จะหล่นไปหนึ่งไปครึ่งนะครับ จากโล200จะเหลือ100เดียว
หัวจีบก็ไม่เป็นนะคะ
หัวจีบก็ต้องไม่เป็นนะครับ ผมบอกเลย
หัวจีบไม่เป็นเดี๋ยวฉายดูใกล้ๆ
ถามว่าคุ้มกับการลงทุนไหมครับ นะฮะคุ้มนะครับ ถ้าเราคุ้มกับการลงทุนนะครับ ผมบอกเลยช่วงนี้อย่าเสียดายนะครับ ฮะถ้าเสียดายยานะครับ ผมบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ได้ของสวยๆนะครับ ก็ผมอยากจะฝากว่า ถ้าใครไปฉีดสังกะสีแมกนีเซียม หรือ 05234 ช่วงนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ควรครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดอกกำลังบาน นะครับ แล้วสิ่งที่กระทบกระเทือนที่สุดคือถ้า โครงสร้างเขาเสียหรืออะไรเขาเสียเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยติดลูก ความสมบูรณ์ไม่มีนะครับ แต่ถ้าความสมบูรณ์เขามีอย่างนี้นะครับ ฉีดแล้วใบแก่ ฉีดแล้วใบแก่แล้วเพิ่มใบไปเรื่อยนะครับ ทุเรียนจะโตไม่หยุดนะครับ ถ้าเมื่อโตไม่หยุดนะครับ ใครก็ตามของเราไม่ทัน เพราะของเราโตตลอดนะครับ เราก็จะได้ลูก ที่ เราต้องการแล้วเราที่เรากำหนดไว้ลูกก็จะสวยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสวยขึ้น นะครับ ก็ ฝากว่าช่วงนี้ต้องคอยหมั่นตรวจด้วยนะครับ ว่าถ้าใบไม่รัดอ่อนมากเกิน เอายกเว้นที่ลูกค้าใช้ยาเราใบก็จะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ยาเราเนี่ย ผมบอกเลย มาให้ผมแก้ปลายเหตุเนี่ย ผมก็ต้องหนักใจหน่อยเนาะอันนี้ก็ค่อยว่ากันตามเนื้อผ้านะครับ ก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอย่าเพิ่งฝากหนูขอถามหน่อย ว่าลูกกรณีที่ว่ารัดอ่อนไม่ใช่แบบใช้ยาเรามาก่อนเนี่ย แล้วรัดอ่อนทั้งต้นน่ะ เพราะว่าลูกแบบกระป๋องนมหรือว่าลูกเท่าขวดM100เนี่ยร่วง
เรายัง
เรามีตัวไหนที่ว่าป้าบอกตัวเด็ดของป้าเลยทีเด็ด
ของเรามี วันล็อกฮะวันเดียวเนี่ยครับ
ใช้
จัดการได้เลยนะครับ
ปริมาณการใช้เท่าไหร่ป้า
บวกควบคู่กับ EV นะครับ ปุ๋ย5 25 30 3ตัวเท่านั้นนะครับ
ปริมาณใช้
ปริมาณใช้เนี่ยใช้ ที่อัตรา300นะครับ แต่ถ้าไม่เยอะมากเนี่ยเราใส่200ก็ได้ แต่300นะครับ ใบ3เนี่ยนะครับ
กี่วันเห็นผลป้า
ใบแหลมนี่จะบิดกลางอย่างนี้เลยครับ ใบนี้ฮะถ้าเราเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีใบอ่อนมาอย่างนี้นะครับ ก็พ่นวันเดียวเนี่ยฮะใบนี้กลางเลยครับนะก็ชัดเจน
วันเดียวชัดเจนเลย
ฮะครับผมก็อยากจะฝากเกษตรกรว่า
ทดลองแล้วค่ะ
จำเป็นมากนะครับ เรื่องใบอ่อนต้องระวังที่สุดนะครับ ถ้าจะช่วงนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ว่าชุดหางแย้ก็ดีชุดมะเขือพวงก็ดีก็ดูของผมแล้วกันว่า ถ้าขึ้นลูกสวยนะครับ เอาไปพิจารณา นะครับถ้าขึ้นลูกไม่สวยครับ ก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยอย่างอื่นไปนะครับ
เราไปดูกันเนาะเราไปตามไปดูป่าไปดูกัน
ดู ครับดูทั่วๆ
โอเค ตอนนี้นะคะเจ๊เหมียวก็บอกเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่รัดอ่อนแบบเฉียบพลันเลยนะคะเร่งใบอ่อนให้แก่อย่างเฉียบพลันนะคะบอกเลยว่า
ดูต้นนี้ สวย
มีวันล็อกตัวเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
เราดูต้นนี้ต้นนี้ เดียวนะครับ
ฮะ
ปกติเนี่ยถ้าลูกขนาดนี้เนี่ยมันจะเริ่มดิบแล้วนะ ลูกจะไม่สวยเห็นไหม อันนี้จะสวยทุกลูก
สวยทุกลูกเลยเนาะต้นแบบนี้ไม่น่าจะติดลูกเลยอะ
ใช่ อันนี้เริ่มใบแตกเห็นไหมเนี่ยนี่อย่างนี้เห็นไหม แต่ถ้าแตกขนาดนี้ละกลางโอเคนะครับ ถ้าแตกเลยจากนี้ไปถ้าไม่กลางนี่ฮะต้อง ผมบอกเลยอีก3วันต้องเข้ามาดูนะฮะถ้า3วันไม่จบนี่ใบนี้ไม่จบต้องกำจัดนะครับ
ลูกไม่งั้นลูกจะร่วงหมดต้นใช่ไหมป้า
ไม่เหลือฮะนี่ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือโอเค
เราเดินดู
ต้องติดตามกันดูนะคะสำหรับที่ป่าเขาเข้าสวนแล้วก็มาทำคลิปให้ดูนะคะก็
ดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อย
เพื่อชาวเกษตรกรของทุกคนนะคะโอ้โห
นี่ดู
โหป้าเยอะเลยอ่ะ
ดกทุกต้นครับ
จริงๆโอ้ยอย่าเพิ่งตีหนูจะถ่ายรูปนี่โอ้โห
มาตรงนี้อีก
มันเยอะมากเลยทีแรกแบบป๋าแต่งเนาะ กิ่งหนึ่งป๋าบอก3ลูก4 3 ถึง 5ลูกอะประมาณนี้
ดูต้นนี้ทีแรก เห็นลูกเลยเนี่ย
ก็ทะลัดอ่อนเนาะ
ดูตอนนี้ที่แรกไม่เห็นลูกเลย
โอ้ เออใช่โห แรกไม่เห็นลูกเลยทำไมมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้อะป๊ามันทุกต้นเลยอะ
ดูตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
ทุกต้นเลยเนาะมา
นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้นี่ใบน้อยใบน้อย เลี้ยงลูกยังไงมาดูกันครับ ตอนนี้ใบน้อยนะครับดูเลี้ยงลูกฮะเลี้ยงยังไง ดูฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ครับ
โอ้ย
แล้วยังมีดอกรุ่นนี้มาให้เราอีกนะ มาดูตอนนี้กัน
ป๋าบางต้นหนูถามหน่อยบางต้นที่เป็นมะเขือพวงแล้วป๋าลิทั้งต้นเลยอ่ะป๋าแบบว่าเลี้ยวออกหมดเลยทั้งต้นน่ะเพราะว่า
จะ เอาดอกรุ่นหลัง
ป๋าอยากจะทำทดลองทำรุ่นหลังใช่ไหม
เอาข้ามรุ่นเลย
เอาข้ามรุ่นรุ่นกลางไม่เอารุ่นตลาดแตกไม่เอา
ใช่
จะเอารุ่นโลละ200เหมือนกับรุ่นแรกอ๋อ
ถูกต้อง จะเอารุ่นนี้ครับนี่
บางต้นก็ว่าป๋า
ฮะ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะ
ทะเลาะกันอยู่3 วัน
นี่ครับ
ป๋าบอก
เจ
เอารุ่นมะเขือพวงออกหมดเลย
มยังไม่กล้าเนี่ย
หนูไม่กล้าแต่ว่าป๋าบอกรุ่นหลังจะออกดอกอีก
นี่ดู นี่ดอกเพียบเลยดู
แล้วตอนนี้มันแตกจริงๆเนาะ
นี่ลูกนี่ก็ยังอยู่เนี่ย
ใช่ลูกยังอยู่ได้รุ่นแรกเลยแล้วก็รุ่นหลังเลยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองป๋า อุ้ยหนูก็มาทะเลาะกัน3 วันบอก ยังไงเนี่ยป๋าไปเอารุ่นมะเขือพวงลีออกหมดโอ้ย
ดูตรงนี้สวยนะ
โหต้นนี้เยอะมากอ่ะ
โอ้
ป๋ามันเยอะเกินไปไหมเนี่ยต้นนี้กี่ร้อยต้นกี่ร้อยลูกเนี่ย
ไม่มีร่วงเลย ตอนนี้ยังมีเกือบ100 กว่าลูก ตอนนี้ต้องมี100 กว่านะ
การทำทุเรียนใบน้อยไม่ใช่ปัญหาสำหรับป๋าแสวงเลยนะคะขอบอกนะคะ
นี่ดู
ก็ป๋าบอกว่าทำทุเรียนพันธุ์เอาลูกไม่ใช่พันธุ์ดูใบนะคะ
นี่ เอามา
อันนี้เป็นคติของป๋าแสวงถ้าพันธุ์ดูใบใบจะเต็มต้นเลยแต่ลูกไม่มีเลยแต่ของป๋าก็คือพันธุ์เอาลูกนะคะดูนะคะลูกอยู่แบบโอ้โห ต้นเดียว200ลูกอะประมาณนี้100 กว่าเกือบ200อะ ก็ป๋าคติป๋าบอก ป๋าทำทุเรียนเอาลูกเอาตังค์ไม่ใช่พันธุ์ดูใบใบเยอะเต็มต้นใบสวยมากเลยแต่ของป๋าก็จะเป็นประมาณนี้ใบแ
นี่มาดูตัวนี้หน่อย
บบประมาณอย่างนี้กลางๆค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไป
ดูตัวนี้หน่อยแล้ว
ไปตามไปดูป๋ากัน
ว่าทำยังไง
โหป๋า กี่วันที่ไม่ได้เข้ามาดู
ต้นนี้ดูลูกเพียบเลยนะ แล้วเราทำยังไง
เดี๋ยวขอบอกทำไมอ่ะ
รุ่นนี้เราไม่เอาใครๆก็มี รุ่นนี้ก็ไม่เอาใครๆก็มี รุ่นนี้ใครๆก็มี แต่รุ่นนี้ไม่มีใครมี
รุ่นนี้ไม่มีใครมีใช่ไหม
เราเอา
แต่เราเอาอ๋อ โอเค
นี่
โหยออกยิบยับยิบยับเลยกล้องมันก็นี่หนูต้องปรับแสง
โอ้โหเพียบเลยเนี่ยดู
โหมันออกรุ่นไหนรุ่นเนี้ยป่าก็จะเอารุ่นนี้ไว้อ๋อ
รุ่นนี้เราก็ไม่เอา
รุ่นใหญ่ไม่เอาป่าเด็ดออก
เราจะเอารุ่นนี้ดิ
นี่แหละ ก็มีเกร็ดเคล็ดลับนะคะ ดีๆนะคะถ้าใครติดตามป๋าแล้วก็อยากจะรวยนะคะ
ครับ
มีเทคนิคทุกกลยุทธ์ทุกเม็ดที่ป๋าแสวงอยากจะบอก
โอ้ยดูนี่ ทีแรกมันไม่เห็นลูกเลยเนี่ยดูนี่
กับชาวเกษตรกรทุกคนนะคะ
โอ้ ดูดิตีรุ่น
อยากจะรู้ตัวไหน อยากจะใช้ยาตัวไหนผลิตภัณฑ์ตัวไหน
นี่ เรา
มีหมดค่ะที่ร้านป๋าแสวงการเกษตร
ตีรุ่นดอกมะเขือพวงทิ้ง
นี่แล้วออกมาใหม่ใช่ไหมอ๋อออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วดูลูกรุ่นนี้เพียบ นี่ก็จะเป็นร้อยแล้วมึงเนี่ยโอ้โห ออกเอาปีสองรุ่นเลยนะ
โหป้าเดินออกมาดีทั้งสวนนี่แบบ ที่ว่าได้เหมา
โอ้ยนี่เดี๋ยวดูต้นนี้นี่ดูลูกเพียบเลย
โอ้ยหนูตามไม่ทันเลยซ้ายขวานี่ลูกมันเยอะเกินไปไหมเนี่ยป้าแล้วรุ่นดอกที่ออกใหม่ของป้า
เพียบเลย เอาอีกวันนี้เอาไง ปีเดียวมีสองรุ่นเลย
อ๋อ
นี่ดูต้นนี้นี่
นี่ดอกที่อยู่ยอดๆนะคะดอกออกอีกเต็มเลยนะคะ
ก็ไป กิโลแล้วนะเนี่ย
โอ้ยนี่ต้นของเราต้นของเรา
อันนี้จะกิโลแล้วนะ
ลูกแบบนี้ประมาณเท่าไหร่ป๊า
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปตัดสองต้นนั้นกัน
ต้นนี้จะกิโลแล้วเนี่ย
สี่ลูกนะคะยังอยู่นะคะ
ก็ ฝากเกษตรกรนะครับเนาะแล้วก็คุยกันพอประมาณ นะครับก็เอาแต่ไร้สาระนะครับ เอาแต่สาระไร้สาระไม่เอา
เออ แหมป๋าเนี่ย
<laughs> นี่ฮะ สวยเขียวนะครับ นะ
โอ้ยฝนจะตก
แต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับมีรุ่นนี้นะครับแต่มีรุ่นนี้ขายอีกได้ฮะ
ป๋าฟังเสียงฟ้าร้อง
ผมบอกเลย ตรุษจีนนะครับยังไงฝนก็ตกครับทุกปี ฮะแล้วหลังจากนี้นะครับจะมีปัญหาเรื่องใบอ่อน
ใบอ่อน
ก็ โปรดระมัดระวังนะฮะ3 วันนะครับเข้าดูสวนนะครับแต่ เวลาฉีดยาเราเป็นอย่างนี้นะครับผมบอกนี่ผมฟันยอดไปเนี่ยฟันกิ่งอย่างนี้นะครับอันนี้มี2ลูกนะฮะ เราจะตัดยังไงก็ได้นะครับขอให้มีใบ พอแตกใบมานะครับเราเอาลูกได้นะครับ ฮะแล้วก็เวลาพ่นแล้วนะครับนี่ดูนะฮะดูใบ3 ใบแก่อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ
โหแก่เลยนะเออใช่ว่าป้าบิ
ใช่ อาหารดีครับ
ดแก่เลยเนี่ยโห
เราไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เนี่ยออกไปแก่ไปอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ฮะอย่างนี้เป็นถือว่า เป็นสิ่งที่ดีฮะแก่ไปออกไปแก่ไปออกไปเนี่ยเราสร้างใบเพื่อไปเลี้ยงลูกได้ ถ้าใบเดินลูกเดินถ้าใบไม่เดินลูกก็ไม่เดินนะครับ เป็นสิ่งสำคัญบางคนบอกว่าจะไม่เห็นใบอ่อนเลยเป็นไปไม่ได้ครับต้องมีใบอ่อนช่วยด้วยครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะครับ ก็เดินดูได้ฮะก็เรา
ทุกต้น
ใบเราอาจจะหลุดไปใบใหม่ก็ต้องมาแทนที่
อืม
มิฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงลูกรุ่นนี้ไม่ได้ครับดูต้นนี้ครับ
โอเค
ดูต้นนี้ฮะ เขาเรียกทำเอาเงิน นะครับ
โอเคนะคะ ช่วงนี้เจ๊เหมียวก็ขอพูด ตอนท้ายอีกสักนิดนะคะ ฝากชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ ขอย้ำด้วยเสียงชัดๆเลยนะคะว่าใบอ่อนมาต้องใช้วันล็อกค่ะ บอกเลยมีตัวเดียว และมีที่เดียวที่ร้านป๋าแสวงการเกษตรเท่านั้น ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ปีนี้อาจจะไม่ได้ลูกนะคะ เจ๊เหมียวก็ฝากท้ายไว้เท่านี้นะคะ
มันเยอะเกินนะมันเยอะเกินนะต้องปิดทิ้งมั้งนะ เยอะเกิน
เยอะเกิน โอเคไหมป้าสำหรับคลิปนี้ก็
โอเคก็ คลิปนี้ก็คง
ลาลูกค้าก่อน
สวัสดีครับก็ขอให้เกษตรกรทั่วประเทศนะฮะทำทุเรียนให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ แล้วก็ผมอาจจะเป็นพี่เลี้ยงได้อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับก็ ตอนนี้ผมเต็มใจครับเพราะว่าผมมีทุเรียนเยอะอยู่แล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับใครนะครับก็เราก็ถือว่าแบ่งปันความรู้กันไปให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับโอเคนะครับทุเรียนยังต้องการตอนนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างผมดูแล้วเนี่ยก็น่าจะขับเคลื่อนไปได้ดีนะครับก็ปีนี้ก็ขอให้ ตั้งใจทำทุเรียนนะครับถ้าไม่เข้าใจหรือยังไงเนี่ยนะครับก็โทรมาได้นะครับ 0944651997 หรือเข้าไปที่ร้านเวลาซื้อของนะครับ 039600395 โทรเข้าไปที่ร้านเลยครับ ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้กับให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับไม่ว่าเขมรก็ดีเวียดนามก็ดีลาวก็ดีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย
มากันทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มากันทั่วประเทศกันแล้วครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าตรุษจีนปีนี้เจ๊เหมียวก็
เฮงๆรวยๆ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
โอ้โหจะไม่รวยแน่
ทำทุเรียนทั้งปีนะคะ ขอให้รวยร้อยล้านพันล้านนะคะ
เดี๋ยว ดูพวงนี้ก่อนพวงนี้ก่อน2 4 6 7
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
7 ลูก 7 ลูกรวยแน่ โอเคครับสวัสดีครับ